มีช็อตเด็ดมาอีกรอบค่ะ พี่น้อง FC ทุกๆคน เดี๋ยวแอดสิพาไปเบิงอีกนะคะ ตอนนี้ปู่เพิ่นเฮ็ดขันน้ำมนต์นะคะ สิได้ตัวใด แม่เขานำนะจ๊ะ
เอาครับพ่อพี่น้อง
แม่น
ศูนย์
ได้หลายแบบเด้อ
เป็นได้หลายแบบ
เป็น 9 ก็ได้ เป็น 6 ก็ได้ เป็น 0
170 ก็ได้
100
ผู้เฒ่าเขียน ผู้เฒ่าเขียนให้
เขียนให้ เอาให้อาจารย์ตี
อาจารย์ฟันเด้อ
เห็นบ่คะพี่น้อง
160
160
160 นะครับ FC ครับ 160 นะครับ
อันนี้
ชัดเจนแล้ว
6 กับ 9 ตัวเดียวกัน
6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะครับ
ถ้าเบิ่งทางนี้จะเป็น 091
160 หรือ 190 นะครับ
แต่อันสองตัวนี้ชัดเจนนะครับ ตัวนี้บัง
ครับผม
ตัวนี้
ตัวนี้บังครับ
0 กับ 1 ชัดเจน
9 ก็ได้นะ
หลักหน่วย หลักหน่วยมาตรง หลักร้อยบังนะครับ ดูเอา
ตัวนี้มีโอกาสจะเป็นตัวเลขใดได้เนี่ย อาจารย์โอ ตัวกลาง ตัวกลาง
มันได้ 6 ได้ 9 ได้ 7
ได้ 6 ได้ 9 กับได้ 7 นะฮะ หลักร้อยกับหลักหน่วยตรงตัว
ครับ
ครับผม ชัดเจนครับพ่อแม่พี่น้องครับ
091 019
ตัวนี้รอบบังครับ
แสดงว่า
แต่ว่าหลักยืนมาแล้ว หลักหน่วยกับหลักร้อยนี่ยืนมาแล้ว ตัวนี้สวย
ครับผม ตัว 0 นี่สวยมาก อาจารย์โอบอกสวยมากนะฮะ
ตัวนี้ก็สวย
ครับผม ตัว 1 ก็สวยมากนะครับ อาจารย์โอบอกนะครับ
แต่ตัวนี้บังนิดนึง บังเอา
ครับผม จะตีได้สามอย่างก็คือตีเป็น 7 เป็น 6 กับเป็น 9 ครับ ตีได้สามตัว กับพ่อแม่พี่น้องก็ไปวิเคราะห์ ใช้วิจารณญาณวิเคราะห์กันเอาเองนะครับ
ผู้เฒ่าเพิ่นเขียนจังซี่ล่ะ
เลขผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า เลขผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเขียนจังซี่ล่ะ
วันนี้ในส่วนสองตัวนี่จบแล้วมานี่อาจารย์
สิลองเบิ่งอยู่สองตัว
บ่สิลองเบิ่งยนบ่ครับ
ก็บ่รู้ว่าสิเข้าบ่ถ้าได้ก็สิวางต่อ
บ่ เอา
ถ้าบ่ได้ก็สิก็คือได้ตามตัวก็คือพอก่อน
โอ้เอาลองเบิ่งสนะอาจารย์
ลองว่าเพิ่นสิให้บ่
ครับตอนนี้กำลังลองสองตัวนะครับ อาจารย์บอกว่าจะลองดู
จะเป็นตัวเลขไหม
นะครับ แต่โดยส่วนมากอาจารย์เอาแต่สามตัวที่เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
เอาแต่สามตัวเลขที่เข้ามาเนี่ยสองงวดติดมานี่ก็คือเอาแต่สองตัวเอาแต่สามตัวงวดนี้อาจารย์ที่ลองเอาสองตัวให้เบิ้งนะครับหมายถึงสองตัวล่างนะฮะเรามาดูกันว่างวดนี้1 ตุลาคม 2564นี่เนี่ยจะได้ตัวใด
สองตัว
เอาดีแล้ว
เห็น 94 94 2369
เอา
ตัวเลขออกมาแล้วนะฮะตัวแรกตัวเลขตัวแรกนะฮะออกมาแล้วนะครับ ลักษณะดูคล้ายๆหกนะครับ แต่บางทีก็ดูคล้ายๆหนึ่ง
ไปไปสวยเด้อผมเด้อลูกหลานสุดเลยสุดเลยสุดแล้วโอ้เอาเป็นสีนอกคือเขาเนาะ
เอาไว้สิว่าเป็นตัวเก่าดีครับตัวเมื่อกี้
อืม
แบบเดียว
เรื่องรูปบัน
เอานั่น
อ้าว
คือเด็ดตัวเดียว
ตัวเก่า
แบบเดียวกันเลยครับผม
วันนี้ในส่วนของอาจารย์โอนี่เข้าใจว่าเป็นตัวใดตัวทั้งหน้าแล้วตัวทั้งหลังเป็นตัวใด
เบิ่งก่อนเด้อ
ครับ
ห้วยถ้าแม่นผู้เฒ่าเขียนก็ว่ามัน67พู้นเนาะ
67
6 7
7 6 7
มันหัวมัน 7 6ก็ได้1ก็ได้
อืม มันหัวมันโป
หัวมันโปไหม
อาจารย์ว่า67มันบ่
ครับผม
เดี๋ยวอาจารย์จะเริ่มนะครับ
นะบัดนี้อาจารย์สิลองเบิ่ง
สิยาก
เราสิยัก ห่วยโอ้ยข้อยก็เว้านำไปแล้วล่ะให้ว่ามันเรียนฮีโร่บัด
<laughs> เออยักหมุนหัวหมุนหัว
โอ้
โอ้
ขาดแล้ว
อาจารย์ให้ตัวเดียวครับงวดนี้หากิมแล้วตัวหนึง
อาจารย์ตีว่า
ตีว่า
ตีวางเลยครับอาจารย์
บน16กับ19
ไม่16ก็19ดูง่ายๆนะฮะ
เป็นตัวเดียวกันอีกครับ
อาจารย์ฟันมาแล้วนะไม่16ก็19แล้วครับ FC ทุกท่านครับ
ครับ ชุดสามตัวนะสามตัวเป็น16 19
ก็คือชัดเจนนะครับสองตัวล่างเป็น16 19นะครับ
แต่เป็น7ก็ได้คืออาจารย์โอวา
79
โอ้เป็น7ก็ได้นะครับ ระวัง7มานะครับ
1619
16 19หรือว่าอาจจะเป็น17ก็ได้นะครับ
หรือสิยากอันพลิกแป้งสิก็ได้เออพลิกพลิกพลิกเนี่ยมันบ่น่ะ
ของก็เป็นไป
17นี่นี่ที่
เออ 17เนี่ย
เห็น
เพราะว่าคันแม่น6อีหลีนี่มันต้องสุดไหม
ครับโอ้
มันบ่สุด มันหัวมันบ่สุดไหม
ครับผม ครับผมเอาจังไดก็ได้แนวทางแล้ว อาจารย์เพิ่นก็จัดให้เรียบร้อยแล้ว คือตัวนี้เป็นตัวฟันธงถูกต้องบ่อาจารย์
ก็ว่าก็ชอบอาจารย์
เป็นหนึ่ง
แต่งวดที่แล้วอาจารย์ก็ได้นำขัน
เออแม่เบิ่งเบิ่งเลยครับ
สำหรับเพิ่มเติมสำหรับแม่ตะเคียน อาจารย์ที่เพิ่มเติมแม่ตะเคียนเด้อ
เพิ่มเติมแม่ตะเคียนมีเลขแม่ตะเคียนอีกเนาะอาจารย์เนาะ
มี
ลองเบิ่งครับ
แม่ตะเคียนได้มาเนี่ยอาจารย์ไปขอเพิ่นให้มา59
59
59แล้วครับ
เดี๋ยวค่อยเขียนเติมกันมันส่งสีหลายตัวไปนาแล้วดิ
แม่ตะเคียน
ก็นี่แหละสรุปแล้วก็คือสรุปนะจุดแค่นี้
อ๋อสรุปวันนี้ในส่วนอาจารย์มั่นใจตัวใดวันนี้เลขในชุดนี่นะหลายๆตัวนี่
เพราะอาจารย์เคยได้น้ำแม่ตะเคียนกับขันน้ำมนต์
โอ้ได้กับมั่นใจขันน้ำมนต์กับแม่ตะเคียน ธูปบ่ปานใด
งวดที่แล้วทูบที่อาจารย์ญี่ปุ่นอาจารย์ก็บ่มั่นใจแต่แรกเก่ามากก็ออกเลขทูบคือกัน
ครับผม
เลขทูบนะเพราะเลขทูบเนี่ยเลขทูบเลขขันน้ำมนต์เลขแม่ตะเคียน
ครับผม
ให้จับเบิ่งให้พิจารณาเบิ่ง
59เนาะเลขแม่ตะเคียนเนาะอาจารย์เนาะ
59
59เด้อ FC เด้อครับอ่ะจังได๋ก็ขอบคุณอาจารย์หลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ
อาจารย์โอน้ำเด้อขอบคุณครับ
สาธุสาธุครับ
ค่ะ FC พ่อแม่ FC ทุกๆท่านนะคะค่ะได้ออกมาแล้วนะคะตามที่อาจารย์เพิ่นบอกนะก็คือถ้าเลขแม่ตะเคียนนี่สิหาเก่านะคะ กับขันน้ำมนต์นะคะ งวดที่แล้วก็ออกเลขขันน้ำมนต์กับเลขแม่ตะเคียนเด้อค่ะเด้อ อาจารย์เพิ่นก็มั่นใจของเลขแม่ตะเคียนกับเลขขันน้ำมนต์นะคะ ก็ลองให้พ่อแม่พี่น้องลองเอาไปพิจารณาเบิ่งอะค่ะ เอาไปเป็นแนวทางเบิ่งนะคะ มักตัวใด ชอบตัวใดก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งนะคะ เดี๋ยวในการเน้นตัวเลขจั่งใด เดี๋ยวแอดสิแนบไว้ท้ายคลิปนะคะ สิเอาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแบบชัดๆ เลยนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ กดไลค์ กดแชร์นะคะ สิได้บ่พลาดคลิปเด็ดๆ ของทางช่องพิมพ์พารวยเด้อค่ะเด้อ กับให้เป็นกำลังแรงใจให้ช่องได้เฮ็ดคลิปเด็ดๆ มาฝากเพื่อพ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังกันต่อๆ ไปนะคะ คลิปนี้แอดก็สิจบคลิปก่อนเด้อค่ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ